สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาหาเห็ดกันนะคะ ตอนนี้ก็ถึงป่าเห็ดแล้ว แล้วเดี๋ยวลองเดินมาดูแถวๆนี้ก่อนว่าจะมีเห็ดไหมเอ่ย เพราะว่า อาทิตย์ที่แล้วที่แคทมา เราก็ได้ <laughs> สักดอกสองดอกอะเนาะ ครั้งนี้เราก็เลยลองมาดูอีกทีว่าอาจจะออกมาหรือเปล่า ค่ะมาค่ะมาลุ้นกันค่ะ แต่ว่าถ้าหากว่าไม่ได้เห็ดมาซึทาเกะแล้วก็จะลองหาเห็ดอ่า อ่า Russula นะคะ หรือว่าเห็ดครกนะคะ เห็ดขาวที่แคทเก็บอาทิตย์ที่แล้วค่ะ เราเอาไปนึ่งมากินก็อร่อยเหมือนกัน คืออ่าเมื่อก่อนเราก็ไม่รู้ว่าเห็ดอันนี้กินได้เนาะ เรามีเห็ดหลายอย่างที่เราเลือกได้ <laughs> ปีนี้เราเลือกไม่ได้ เราก็ต้องเอาอันนี้ไปเก็บอันนี้ไปกินค่ะ แต่ก็อร่อยดีค่ะ ค่ะเพื่อนๆไปค่ะ ลองเดินแถวๆนี้ดู เพราะว่าปีที่แล้วแถวนี้นะคะ เห็ดจะเยอะมาก แต่ปีนี้มาถึงแห้งมากค่ะทุกคน แล้วเห็ด Russula ก็มีเยอะ แต่ว่าส่วนมากมันก็จะแห้งนะคะ มันยังไม่แก่แต่ว่ามันแห้งไม่มีน้ำเลี้ยงเขาอะค่ะ ไปค่ะ ไปกันค่ะ มาดูป่ากันนะคะ นี่ค่ะป่าเห็ดมาซึทาเกะจะเป็นประมาณแบบนี้นะคะมันจะโล่งแบบนี้ เอ่อป่าตรงนี้จะเป็นต้นไม้ใหญ่นะคะ แต่ว่า เอ่อส่วนมากต้นไม้ก็จะไม่ค่อยใหญ่นะคะป่าเห็ดมาซึทาเกะ ป่าเห็ดมาซึทาเกะกับป่าเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวานมันจะไม่เหมือนกันนะคะทุกคน ป่าเห็ดมาซึทาเกะนี้จะเป็น ป่าเก่าของ volcano นะคะ คือแถวนี้จะเป็นภูเขาไฟเก่า มันเป็นร้อยๆปีผ่านมาแล้วค่ะ เวลามาเดินป่าแบบนี้นะคะทุกคนเราจะได้ เราได้ fresh air นะคะ ถึงแม้ไม่ได้เห็ดเราเดินป่าก็รู้สึกดีแล้วค่ะได้ได้มาเข้าป่าบ้าง ข้างนอกแต่มันโล่งๆไม่ค่อยมีเนาะ มีอยู่ข้างในเนี่ย โอ้ดูดอกนี้ ดูดอกนี้ค่ะ โอ้อาจจะเน่าหรือเปล่า ใหญ่นะเนี่ย นี่ โอ้ยังสวย แต่ยังไม่รู้ข้างในจะเน่าหรือเปล่า โอ้อาจจะเน่านะเนี่ย จับมันจะอ่อนๆเดี๋ยวให้พี่ลูกตัด นี่อะไรขูดนะมันขูดออกมาแบบเนี้ย โอ้นี่สวย ดูนี่ค่ะสวยอยู่ เก็บดูสิ นี่ ยังสวยอยู่เลย ดูนี่ค่ะ สามดอกนะเนี่ย โอ้ดอกนี้แก่แล้วค่ะ ดอกนี้แก่ ดอกนี้ก็ยังสวยอยู่ ดูดอกนี้ค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งตรงนี้ อืม นี่ โอ้ย เป็นอ่า ขึ้นราแล้วค่ะดูค่ะอันนี้จะขึ้นรานะคะไม่เอาแล้วค่ะ อ่ะวางนี้ได้ดอกหนึ่งได้สองดอก โอ้ตัวนั้นใหญ่มากเลยเนาะ อุ้ย เดี๋ยวถ่ายรูปตัวนั้นกัน สวยๆใหญ่ๆไหนดูสิ ดอกนี้ นี่ โอ้ไม่ดีแล้วค่ะ มันอาจจะขึ้นราแล้วค่ะเนี่ย หรือว่าอาจจะดีโอ้ยังดีอยู่เนาะ เดี๋ยวกันนะ ลองเก็บดูสิ เอาพี่ลองเก็บดูสิ
นอน
โอ้เป็นหนอน โอ้ดอกนี้สวยมากเลย
ตรงนี้เป็นนอน
อืม ดูนี่ค่ะแป๊บเดียว ครึ่งตะกร้า ไปได้ไหม <laughs> เห็นมันพูนๆนึกว่าไม่ใช่ค่ะเพื่อนๆดู นี่ ใหญ่เลย ได้พี่ขุดตัวนี้สิ นี่
อืม
ดูค่ะ โอ้ สวยด้วยดู
บอกแล้ว
ยังอ่อนๆเลย
คราวที่แล้วได้มาสัก
พี่ลูกบอกว่าครั้งที่แล้วพี่ลูกมาตรงนี้แคทไม่ได้มาค่ะลอยในรถ โอ้ยโชคดีจัง ลองดูสิ เห็นมันแตกๆอยู่นะ แค่นึกว่าไม่ใช่ค่ะ ใช่ไหม
ใช่ไหมนี่
มาค่ะนี่ค่ะ รอยแตกอันหนึ่งลองดู
ไม่รู้
ลองดู นี่ใช่ โอ้โห ยอดมากเลยที่ตรงนี้ โอ้ย ยังเอ่อยังไม่เน่านะคะยังแข็งแข็งอยู่ นี่แข็งมากเลย พี่ลูกบอกว่าเจอเห็ดอยู่แถวนู้นดูสิเห็ดอะไร ลุ้นลุ้นลุ้น คงจะเป็นเห็ดขาวแน่ๆเลย โอ้โห เห็ดขาวเยอะแยะเลยเพื่อนๆดู โอ้โห มีแต่เห็ดขาวค่ะทุกคน <laughs> ดูนี่ค่ะ ประมาณแถวนี้ถ้าหากว่า ปีไหนที่เห็ดมาซึทาเกะเยอะๆนะคะตรงนี้จะเป็น เห็ดใหญ่มาก ดูนี่ค่ะ นี่ โอ้ลายดอกเลย ดูดอกนี้ นี่นี่นี่ ใหญ่เบิ่มเลย ดู โอ้โห ดูนี่ค่ะ ดูดอกนี้ด้วย นี่ นี่
อืมเยอะ
นี่ โอ้เอาไปไปตัดดูสิ อยากดูคนตัดเห็ด นี่ ไหนดูสิใช้ได้ไหม ตัดมาขอตัดมันดูดูขานะโอ้โอ้
นี่
เน่าเน่า เน่า สวยเนาะ นี่แกดูนะ
จับไม่ได้
โอ้
คือ
อ่อนๆก็เน่าละ เพราะว่ามันแห้ง ดูนี่ค่ะ มาดูนี่ค่ะ
นี้ไปเลย
โอ้ดู ต้องอยู่แถวนี้ไปเลย
ดูโน่นโน่นโน่นถ่ายถ่ายโน่นดู
โอ้ เต็มหมดเลย โอ้สวยมากเลยค่ะทุกคนดู โอ้โห ดูข้างบนสวยโดนหลอกแล้วเนี่ย มาค่ะทุกคน เบบี้ดอกนี้สวยอยู่ นี่ โอ้ ดูนี่ค่ะ นี่
อืม
โอ้โห
เสียง
สามดอก ดูซิใช้ได้กี่ดอก เอาได้กี่ดอก เอาโอ้ยสี่สี่ดอกแล้วเนี่ย อู้สวยสวย ยังขาวเลย ไหนดูซิ ไหนดูซิ
อืม
โอ้ขาวสวยมาก
แบบนี้แหละ
อ่อนๆเลย
ดอกนี้ไม่ได้ละ มันขึ้นลาอะไรดอกนั้น
โอ้
อืม
อ่ะปิดอันนี้ ดูอันนี้อันนี้จะแก่แล้วนะคะ ดูดอกนี้ ดอกนี้เริ่มเลย ดู ใหญ่มากแต่ว่าแห้งแล้วค่ะ
ส่วนมากดอกถ้าแก่ไม่มีหนามเนาะ
อืมมันแห้งไปไง นี่จะพูนขึ้นมานิดหน่อย ดูสิโอ้มันก็ไม่ดีแล้วค่ะ
แห้ง
แห้งเลย ดอกนี้ก็แห้งแล้วค่ะดู จะแห้งแบบนี้
อืม
เห็นไหม มาค่ะดูค่ะทุกคน เยอะแยะเลยเดี๋ยวแค่จะซูม ดูที่อ่า
ดำๆ
ที่ดำๆพูนๆแตกๆอย่างนี้ใช่เห็ดหมดเลยนะคะดู มันจะ
อาจจะแก่หมดแล้ว
ใช่ค่ะมาอาจจะแก่หมดแล้วดูค่ะ ที่แตกๆแบบนี้มันจะเป็นเห็ดนะคะ เห็ดขาวนี่แหละค่ะดู เยอะมากเลย
แก่ อันนี้ได้อยู่
โอ้ เป็นรอยแตกที่เป็นจุดๆนี่ค่ะเป็นเห็ดหมดเลยค่ะ โอ้ระวังระวัง
อะไรวะ
ใบไม้ใบไม้มัน แหลมนะ ลองดูตรงนี้ โอ้อันนี้อาจจะสวยอยู่หรือเปล่า เน่าแล้วค่ะดู จะเป็นเห็ดเน่า ดูดอกนี้ โอ้ดอกนี้จะดีหรือเปล่า เน่าหมดเลย โอ้โหดูนี่ค่ะ
กวางกวางมันยังเลือกกิน
<laughs> ว่ามันเยอะเกินไปกวางก็ยังเลือก กวางมี โอ้ย ดูนี่ค่ะ ใหญ่เริ่มเลยแต่ว่าแก่แล้วเน่าแล้วค่ะ ดูนี่ค่ะ ใช่เห็ดหมดเลย นี่ โอ้ ดูดอกนี้ โอ้ดูเขายืนอุ้ยนี่ <laughs> ก็แก่แล้วค่ะนายค่ะ อ่ะวางไว้ตรงนี้ โอ้ ดูรอยแตกตรงนี้ดู ดูดูเขาดันนี่ ใบไม้นี่ขึ้นมาโอ้สองดอกนี้อาจจะยังดีอยู่นะคะ ลองดู ดูนี่ค่ะดูค่ะสวยมากเลย ยืนกันเป็นคู่ดูนะคะ จะเก็บให้ดู อุ้ย สองดอกเลยดู อุ้ย นี่โอ้โหสุดยอดเลยอะ ขาวสวยเลยดู นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนดู อุ้ย ขาวสวยมาก นี่ค่ะ เดี๋ยวให้พี่ลูกมาตัดนี่ตรงนี้ก็มีอีกดอกนึง เก็บมาดูสิโอ้ ดอกนี้เน่าแล้วค่ะดู เดี๋ยวให้พี่ลูกลองตัดขาดู อันนี้จะเป็นกวางขูดนะคะเขาขูดออกมาดูนี่ค่ะ ส่วนมากกวางก็หาแต่ หาเออมาซึทาเกะ เพราะว่าเห็ดมาซึทาเกะนี่กวางชอบมาก ดู ดูดูเขาดันขึ้นมาดู โอ้โห ดูนี่ค่ะ อลังการมากใหญ่มากเลย ดูนี่ อันนี้ก็จะแก่แล้วนะคะแห้งแล้วนะคะ นี่ ตรงนี้ก็มี โอ้ รอยแตกน่าดูมากเลย สุดยอด นี่ค่ะ ดู ดอกนี้ก็โอ้ก็เน่า ดูนี่ค่ะดูรอยแตก โอ้ ทำไมเป็นแบบนี้ ก็จะลองขูดดอกที่ เห็นรอยที่เพิ่งแตกมานิดเดียวลองดูซิว่าข้างในจะเป็นยังไงนะ ดูสิ โอ้อันนี้อาจจะดีนะคะโอ้ เป็น <laughs> ขึ้นลาแล้วค่ะ นี่ ดูตรงนี้ค่ะ กลับมาที่เดิมเยอะแยะเลย ดูนี่ค่ะดูรอยแตก โอ้นี่สวย ดูนี่ อืมนี่ไง โอ้ แค่สองดอกเล็กๆแต่ว่า ดัน ดันดินขึ้นมาสูงมากเลย นี่ค่ะ
ได้ไหมเนี่ย
อืมเอาได้ ดูนี่ค่ะ ตัดมาสวยมากเลย อันนี้ใหญ่มากเลย อาจจะเน่าแล้วนะคะใหญ่
ไม่มีไม่แน่นอน
โอ้
แต่ก็เอา
อืม
แค่นี้นะ
อืม นี่ค่ะทุกคน แป๊บเดียวเต็มตะกร้า ปีหน้าเรารู้ว่าถ้าอยากกินเห็ดนี้ต้องมาตรงนี้เยอะแยะเลย
ที่ไหนก็มีหน้านี้
แต่ตรงนี้เยอะสุดๆ
แต่มันใหญ่ๆนะ
โอเคค่ะทุกคน
ดอกนึง
ไปกันแล้วค่ะ
นี่ดอกนี้สวย
<laughs> มันอยู่ลึกอะเนาะ
ๆไหนมี
นี่ ในตะกร้า เห็ดดอกไหนที่มันอยู่ลึกๆน้ำจะสวย จะไม่ค่อยมีหนอนเข้า
มาแล้วจ้ะ
ไม่เอาแล้วค่ะไปแล้วค่ะ พอกินแล้วค่ะ
มองครับ